ดูทุกคนสนามหญ้าที่ครั้งที่แล้ว ลีพาน้องหมามาวิ่ง ตอนนี้คือเป็นแม่คะนิ้งขาวไปทั้งสนามเลย เนี่ยมันจะเป็นแม่คะนิ้งแบบนี้ค่ะทุกคน ทั้งสนามเลย สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์อีกแล้ว วันนี้ คืออากาศติดลบอะทุกคนวันนี้หนาวหนาวจริงๆลีต้องเปลี่ยนแบบเสื้อค่อนข้างหนานิดนึงวันนี้ ก็วันหยุดอีกแล้ววันหยุดบ่อยมากค่ะทุกคนทำงานที่นอร์เวย์หยุดแล้วได้เงินด้วยนะ เสียงน้ำเสียงกาต้มน้ำนะ อะไร เดี๋ยววันนี้ลีมีเรื่องมาเล่าค่ะทุกคนเล่าอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะ โกรธหรือจะหัวเราะดี จากคำถามเพื่อนบ้านเนาะ สมัยที่ลีกลับไทย ก็ ทุกคนคงรู้นะว่าตอนที่ลีแต่งงานอะลีแต่งกับ ฝรั่งอีกคนหนึ่ง แล้ว ตอนที่มาอยู่ที่นอร์เวย์ใหม่ๆอ่ะแต่งงานกับผู้ชายคนแรกอ่ะแล้วเลิกกันเนาะ ลีก็ย้อนกลับไปดูเนาะว่าทำไมถึงเลิกกันอยู่ไม่ถึงปีก็หลังจากนั้นลีต้องรอประมาณเกือบ 5 ปี 6 ปีมั้งทุกคน5 ปี 6 ปีหลังจากที่เลิกจากแฟนคนแรกประมาณ 5-6 ปีอ่ะลีไม่ได้กลับเมืองไทยเลยนะ เพราะว่ามีปัญหาอยู่ตัวคนเดียวด้วยมีปัญหากับแฟนคนแรกด้วย มันก็เลยทำให้ลีไม่กลับไม่ได้แล้วก็อยู่ตัวคนเดียวตอนนั้นที่เล่าให้ฟังน้องหมาด้วยอะไรด้วยเนาะค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงลีก็จนได้พบกับแฟนคนที่สองนะ เราลีถึงได้กลับเมืองไทย มาอยู่มาเกือบ 7 ปีนะทุกคน6 ปีหรือไงอ่ะ6 ปี 7 ปีนี่แหละลีไม่ได้กลับเลย จนเจอกับแฟนคนปัจจุบันเนี่ย ถึงมีโอกาสได้กลับ แล้วตอนที่ลี แฟนคนที่ไปแต่งงานอ่ะแต่ไปแค่ไปแต่งงานเฉยๆนะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ไปกับลีอีกเลยที่เมืองไทย ก็ไปแค่ตอนแต่งงานแล้วก็ <laughs> เอาเรามาอยู่ที่นี่พอมาอยู่ที่นี่เสร็จก็ไม่ได้กลับไปอีกเลยแฟนคนแรกเนาะก็ไม่ได้ติดต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ พอเรากลับไปครั้งที่สองเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าทุกคน มานานแล้วไม่ได้นั่งมุมนี้ก็พอเจอกับแฟนคนที่สองลีถึงได้มีโอกาสได้กลับเมืองไทย แล้วพอกลับไปตอนนั้นคือเพื่อนบ้านยังไม่รู้ เราบอกแค่พ่อแม่ลีแค่นั้นเองว่าตอนนั้นเนาะเลิกกับแฟนใหม่ๆแรกเลิกกับแฟนคนแรกใหม่ๆก็ไม่ได้บอกกับพ่อกับแม่ด้วยซ้ำหลังๆก็เลยต้องบอกค่ะเพราะว่าต้องพาแฟนคนใหม่เนี่ย ไปแนะนำให้พ่อแม่รู้จักเราก็ถามจากพี่สาวนะว่าจะเป็นไรไหมถ้าพาคือคนหัวโบราณเนาะพ่อแม่เราแล้วก็เป็นคนที่หัวโบราณคือจะเอาผู้ชายใหม่เข้าบ้านเนี่ยก็เกรงใจเพราะว่า คือเขาแคร์ขี้ปากชาวบ้านเนาะคนโบราณเนาะแต่ว่าพ่อแม่ลีก็ไม่มีปัญหานะลีก็พาแฟนคนใหม่ไปค่ะทุกคนตอนนั้นก็ปีอะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วเพื่อนบ้านก็ถามว่า คือบ้านลีเนาะมันก็มีตลาดนัดทุกวันอ่ะมันก็อยู่แบบเวลาลีจะไปตลาดนัดเนี่ย ไปซื้อของอะไรเงี้ยตลาดนัดลีก็ต้องผ่านร้านเขาผ่านบ้านเขาคือทุกคนเราต้องยกมือไหว้ทั้งตลาดเลยเพราะว่าเราเกิดที่เราไม่ได้เกิดเราโตที่นั่นเนาะเขาก็รู้จักเราดีรู้จักครอบครัวเราดีตั้งแต่สมัยเราเด็กๆแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องยกมือไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็มีแม่ป้าข้างบ้านคือคนเนี้ยคนในหมู่บ้านรู้นะรู้จักเขาดีคือเขาเป็นคนแบบเนี้ยลีก็รู้จักดีหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเคยเล่ามาหลายคลิปแล้วป้าคนนี้เนาะ ก็ถามเราเลยเราก็เข้าไปหวัดดีเนาะเพราะว่านานแล้วเราก็ไม่ได้เจอเขาแล้วเขาก็มางานแต่งเราด้วยเราก็ต้องเข้าไปแนะนำเนาะมารยาททั้งที่ใจเราก็ไม่ได้อยากนะเพราะว่ารู้สรรพคุณของป้าคนนี้รู้เรื่องทั้งหมู่บ้านเลยอะไรเงี้ยเราก็ เขาก็ถามเราแล้วเราก็แนะนำแฟนใหม่เราเขาก็ถามต่อหน้าเลยนะดีนะที่แฟนเราก็ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาก็ถามว่าอ้าว ใช่แฟนคนแรกที่แต่งงานไหม ไม่ใช่คนเขาถามว่า ใช่แฟนคนแรกที่แต่งงานไหมลีจำได้ลีก็บอกว่าไม่ใช่อ้อ อะไรเงี้ยก็เขาก็ถามนู่นถามนี่เนาะเราก็โอเคไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแล้วพอ เขาคงนินทาทุกคนเขาคงถามเพราะว่าพอหลังจากวันต่อไปลีไปเดินตลาดนัดเนี่ยเขาก็ ลีไปคนเดียวเขาก็จะถาม สารทุกข์สุขดิบเนาะลีก็คุยเรื่องปกติไม่ปิดบังนะ ลีก็ไม่ปิดบังว่าอะไรอย่างเงี้ยคือลีก็ไม่ได้เล่าหมดเปลือกนะว่าเพราะอะไร แล้วหลังจากนั้นคือปีต่อไปคือแฟนคนใหม่ของลีเนี่ยเขาไปเมืองไทยกับลี3 ครั้งพอครั้งที่2เนี่ย แฟนลีก็เขาก็ถามอีกว่า <laughs> ป้าคนนี้ทุกคนเพราะแฟนลีอะฝรั่งอะเนาะ2-3 ปีหลังจากนั้นลีไปรอบที่สองกับแฟนนะฝรั่งเนี่ยเขาจะร่างกายเขาจะเปลี่ยนแปลง แบบเร็วมากว่าอย่างนั้นเถอะ <laughs> แฟนลีก็จะเริ่มแบบขยายข้างออกข้างอะไรเงี้ย ป้าคนเดิมเนี่ยเขาก็ถามเหมือนเอาใช่แฟนคนแรกไหมคือหลังจากเจอกับแฟนคนใหม่ลีทักทายกัน แนะนำให้รู้จักกัน3 ปีให้หลังลีพาไปอีกรอบหนึ่งรอบที่สองกับแฟนคนเดิมนี่แหละเขาก็ถามใช่แฟนคนเดิมไหมโอ้โหแบบถามแบบเออลีก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะลีก็บอกว่าคนเดิมค่ะคนเดิม อ๋อเขาก็บอกว่าอ๋อคนเดิม แกก็ยังไม่แก่นะทุกคนตอนนั้นแกก็อายุประมาณ50กว่าเอง แกก็ไม่ได้แก่หลงหลงลืมลืม <laughs> 50ประมาณเกือบเกือบ50ตอนนั้น ไม่ถึง50ดีด้วยซ้ำจะว่าความจำเสื่อมไม่น่าใช่ ก็ไม่มีปัญหาลีก็บอกไปเขาจะนินทาอะไรก็ไม่รู้ แล้วรอบที่สามค่ะทุกคนรอบที่สามล่าสุดเมื่อปี2022มั้งที่ลีไปขึ้นเขาใหญ่ด้วยอะไรด้วย เขาก็ถามอีกนะ เพราะว่าเขา คือถึงลีบอกว่าครั้งที่แล้ว คือกลับบ้านอะอยากอยู่แต่ในบ้าน คือลีไม่อยากออกนอกบ้านคือขี้เกียจตอบคำถาม แล้วป้าคนเนี้ย เขาก็จะอยู่ตรงระหว่างทางที่ลีจะเดินไปซื้อของด้วย คืออยู่ตรงนั้นพอดีเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆ เวลาลีเดินเข้าไปซื้อของไปตลาดนัดเนี่ยลีก็ต้องผ่านร้านเขาคือหลีกเลี่ยงไม่ได้ ล่าสุดเขาถามลีค่ะทุกคนเมื่อปี 2022 ที่ลีไป เขาก็ถามว่า พอแฟนลีอ่ะก็เริ่มแบบเออขยายเหมือนเดิมนะคือ เริ่มมีพุงพุงพุย เริ่มมีพุงอ่ะเขาก็ถามว่าเขาก็มองมอง เออจำได้คนเดิมเนาะเขาพูดประโยคนี้ทุกคนครั้งที่แล้วล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าคนเดิมเนาะเขาพูดอย่างเงี้ย เขาจะ คือลีแบบคนเดิมเนาะหมายความว่ายังไง บางครั้งลีก็ตลกนะยายคนนี้หรือมันจะหาเรื่องคุยเรื่องนินทาเรื่องอะไรอะไรเงี้ย คนเดิมเนาะมันก็คนเดิมแล้วลีก็เลยตอบไปนะ ครั้งล่าสุดลีตอบไปนะทุกคนว่าเออ ลีตอบแบบเล่นๆไปเนาะคือลีตัดปัญหาไปเลยคือมาสี่ครั้งป้าหนูเปลี่ยนแฟนสี่คนแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้ามาจะเปลี่ยนคนใหม่ลีก็พูดติดตลกไปคือ ก็พูดไปหัวเราะไปก็แบบเออสมเพชนะทุกคนสมเพชเขานะไม่ใช่สมเพชสมเพชตัวเอง คือเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วคราวนี้มันมี <laughs> คือปีหน้าค่ะทุกคน ปีหน้าลีจะกลับเมืองไทยอีกปลายปี 2025 เพราะว่าตอนนี้คือไม่ทันละ ตั๋วเครื่องบินโรงแรมเต็มหมดแล้วเพราะว่าดูแล้วคือลิซ่าจะมาเล่นที่เมืองไทยปีใหม่เนาะฉลองปีใหม่ลีก็เลยไม่ทันแล้วค่ะ ก็เลยต้องรอปลายปีหน้า เพราะว่ารอคือไม่อยากกลับหน้าร้อนนะ ต้นปีหน้าลีก็ มันกระชั้นชิดเกิน แล้วก็ลีไม่อยากกลับกลางปี เพราะว่ามันร้อนมากคือลี อยากกลับช่วงธันวามกราค่ะของทุกปีเพราะว่าอากาศที่นี่มันหนาวแล้วที่นู่นอากาศก็ไม่ร้อนมากอะไรเงี้ยก็จะกลับปลายปีหน้าแฟนลีก็บอกว่าเออเนี่ย แฟนลีก็พูดติดตลกนะว่าเออไปครั้งเนี้ยนะฉันจะต้องแบบลดน้ำหนักนะจะต้องลดน้ำหนักให้ได้แล้วก็ต้องไปปลูกผมค่ะปลูกผมเพราะตอนไปครั้งแรกนี้ยังหนุ่มๆอ้อๆผมยังเยอะอยู่ตอนนี้เริ่มแก่ผมก็หายหน้าท้องก็ออกแฟนลีก็พูดติดตลกนะ ก็จะกลับปีหน้าค่ะทุกคนก็เนี่ยค่ะทุกคนลีมาเล่าเรื่องไม่รู้จะโกรธหรือว่าจะติดตลกดีก็เดี๋ยวครั้งหน้าไปเนี่ยถ้าแกไม่ตายจากกันซะก่อนแกยังอยู่ค่ะพี่สาวบอกแกยังอยู่ยังเหนียวหนึบ นั่งแบบนั่งมองผู้คนเดินผ่านไปผ่านมานะคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นยามหมู่บ้านแล้วกันเนาะก็หนาวมากค่ะทุกคนช่วงนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะรักษาสุขภาพด้วยทั้งชาวไทยที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมอีกครั้งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับลีคลิปหน้าค่ะลีจะออกไปจ่ายกับข้าวอีกแล้วเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน